ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับนาราฟาร์มครับวันนี้ เราจะ พามาดูนะครับ การเลี้ยง หนู บนบ่อปลานะครับแล้วก็ จะให้ปลากินมูลของหนูนะครับที่ตกลงไปแล้วก็เศษอาหารที่เหลือนะครับ เดี๋ยววันนี้บ่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลง พันธุ์ปลากันครับเป็นปลาดุก เป็นพันธุ์ปลาดุกยักษ์รัสเซียนะครับ วันนี้เราจะมาลงเป็น วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ครับ หนึ่งมีนานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่า ลงวันนี้แล้วพัฒนาการในแต่ละเดือนของปลาที่ที่กินมูลหนูนะครับมันจะเป็นการเจริญเติบโตเขาจะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว วันนี้เราจะมาลงปลากันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่ปลา ดุกยักษ์รัสเซียนะครับผมจะลง จะลงมีสองบ่อนะครับจะลง บ่อละห้าร้อยตัวนะครับบ่อละห้าร้อยตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่ลงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ แกะแป๊บนึงนะ ตอนนี้บ่อปลาเราได้ ตักน้ำแล้วก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับแล้วก็ลงน้ำ ใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่าลงไปลง นี่ตัวเท่านิ้วก้อยนะครับเล็กกว่านิ้วก้อยนิดนึง รับเข้ามาตัวละ บาทห้าสิบนะครับ นี่ ไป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 หมดยัง โอเค อันนี้หมดเลย โอเคเดี๋ยวไปลงบ่อที่สองกัน โอเคเดี๋ยวไปลงบ่อที่สองกันนะครับ นี่ระบบน้ำนะครับวาล์วเปิดน้ำเวลาเราเดนน้ำทิ้งเปิดน้ำเข้านะครับเป็นน้ำประปา โอเค อ่ะตั้งกล้องแป๊บนึง ชูแวบ แป๊บอืม ชุบนะครับโอเค ถุงละห้าร้อยตัวนะ เราจะไม่ลงแน่นเกินไป อ่า ไปเลย เห็นไหมเห็นไหม นี่ โอเคลงไปแล้วมันกินมูลหนูนะครับ นี่ลงวันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตาม พัฒนาการนะครับของปลาดุก นะครับที่เลี้ยง ให้กินมูลหนูนะครับว่า ในแต่ละเดือนเขามีการ เจริญเติบโตแล้วก็ขยายตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วการอยู่รอดเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยติดตาม นะครับเดี๋ยวผ่านมาเดือนหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาชม ปลาดุกที่เราลงไว้นะครับครบรอบหนึ่งเดือนที่สัญญากันไว้ว่าจะพามาดูนะครับว่าพัฒนาการของเขา เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยถ่ายน้ำให้ดูนะครับ ถ่ายน้ำให้ดูแล้วชัดเลยนะครับว่ามัน จากที่เราลงไปเมื่อตอนต้นเดือนนะครับ ซึ่งผ่านมาเดือนหนึ่งตอนลงตอนแรกมันก็เท่านิ้วก้อยนะครับตอนนี้ก็ บางตัวก็ประมาณพอสองนิ้วประมาณสองนิ้วตัวเนี่ยสองนิ้วครับบางตัวที่กินอาหารไม่ทันก็ยังเล็กอยู่นะครับแต่ก็โดยส่วนมากก็จะตัวใหญ่อยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เลยใครที่สนใจนะครับ เอาไปดูเป็น แนวทางนะครับในการเลี้ยง เป็นตัวอย่างนะครับนี่วันนี้เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ การเลี้ยงปลาดุกนะครับ ข้างล่างบ่อหนูข้างบนเป็นบ่อหนูนะครับ ข้างลงเป็นกรงหนู นี่เลย ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ จะเลี้ยงรูปแบบคล้ายๆกับ บ่อปลา ใต้กรงไก่คล้ายๆคล้ายๆกันนะครับออกแนวคล้ายๆกันแต่เรามาเป็นข้างบนเป็น นี่ด้านบนเป็นกรงหนูนะครับเดี๋ยวจะให้ชมอีกทีหนึ่ง นี่วันนี้เราจะล้างบ่อให้ดูกันเลยนะครับ นี่ ห้าร้อยตัวนะครับบ่อนี้เราลงไม่แน่นเกินไปนะแค่ห้าร้อยตัว วันนี้ถ่ายน้ำเสร็จเดี๋ยวจะ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ <coughs> น้ำสกปรกเกินครับ ผม ประมาณสองอาทิตย์นะครับสองสัปดาห์นะครับทำความสะอาดทีนะครับ นี่ถ่ายน้ำอยู่ นะครับ
โอเค ถ้ายังไงก็ ฝาก กด ไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ของนาราฟาร์มนะครับ แล้วก็เพจอร่อยดูดนิ้วของนาราฟาร์ม ไว้ด้วยนะครับ จะมีอะไรใหม่ๆ วิธีการเลี้ยงเกษตรการเกษตรที่แนวทางใหม่ๆนะครับ เราจะนำมาชมกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ใครที่สนใจเอาไป พัฒนาต่อนะครับ ไปต่อยอดนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดี ให้คำแนะนำโทรมาปรึกษาได้นะครับ หลักๆที่นี่ก็จะเลี้ยงหนูเป็นหลักครับ ก็เลย หนูที่เลี้ยงในกรงเราก็เลยต้องหาวิธีที่จะให้เขากำจัดมูลของหนูนะครับ ก็เลย ให้ปลาเนี่ยแหละครับ มากำจัดมูลของหนู นี่เลย ไซส์กำลังสวยนะครับ อีกเดือนหนึ่งน่าจะ เดือนหนึ่งก็น่าจะ ปล่อยขายได้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปการนำเสนอนะครับ เลี้ยงปลาบนบ่อหนูเลี้ยงปลา ใต้บ่อหนูนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ มีอะไรขาดตกบกพร่องประการใดก็ฝากขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ นี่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 เลย โอเคนาราฟาร์มขอขอบคุณครับ